Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Menu sadah ครับ รายการอาหารดีๆกับช่วงเวลาดีๆที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ วันนี้พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยครับ ผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
กับรายการทำอาหารง่ายๆสบายๆนะครับเป็นกันเองกับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะหยิบนำเอาเมนูที่เรานำเสนอในรายการเนี่ยไปลองทำทานกันได้ที่บ้านนะครับ โดยจะมีเชฟอาริฟนะครับ จะเป็นผู้ที่สรรหาเมนูที่น่าสนใจนะครับ มานำเสนอสู่สายตาท่านผู้ชม พร้อมกับการเรียกได้ว่าเป็นการสาธิตนะครับเป็นการแบ่งปันความรู้สู่ท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
เรามีความรู้แต่ละคนมีความรู้เก่งในแต่แต่ละด้านแต่ละสาขานะครับแล้วก็พยายามแบ่งปันกันในสังคมมุสลิมเรานะครับ
ครับ
พูดถึงเมนูในวันนี้ครับเชฟ เมนูที่เชฟเลือกมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนี้เป็นเมนู
ครับ เป็นเห็ดเห็ดหอมยัดไส้อะครับ
อะไรครับ เห็ดหอมยัดไส้ แล้วมันจะไปยัดตรงไหนของเห็ดหอมพี่ ปกติจะได้ยินเป็นแตงกวายัดไส้นะยังยังเจาะเป็นเป็นช่องว่างให้เอาไส้ยัดไปได้
ครับ
แล้วก็เห็ดหอม
ครับ
เราจะยัดไส้ยังไงครับเชฟ
เดี๋ยวดูแล้วกัน
เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับ หลายๆเมนูนี่ที่เชฟบอกชื่อมานี่ ยากที่จะคาดเดาเลยนะครับ อย่างอย่างเมนูก่อนๆจะเป็นอะไรนะ กุ้งกระเบื้อง โอ้โหผมจินตนาการคงเอาตัวกุ้งมาทอดนะครับ แต่จริงๆ พอทำออกมาเสร็จออกมานี่คนละเรื่องกันเลย คนละแบบกันเลยนะครับ ฉะนั้นต้องติดตามครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในช่วงของเปิดครัวซะดะนะครับ ว่าส่วนผสมและกรรมวิธีการทำเมนูในวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ แต่ช่วงนี้ไปพบกับช่วงกินเป็นลืมป่วยกันครับ
ช่วง กินเป็นลืมป่วย
And yet, and yet, so high, so high.
เม็ดผักชีหรือลูกผักชี จัดเป็นอีกหนึ่งเครื่องเทศของไทย โดยมีลักษณะเป็นลูกกลมๆเล็กๆ สีน้ำตาลอมเหลือง มีกลิ่นหอม รสของลูกผักชีจะมีรสซ่าอ่อนๆ คล้ายชะเอมครับ
Your smile.
เครื่องเทศอย่างลูกผักชีนั้นอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการเป็นอย่างมาก เพราะลูกผักชีหนึ่งขีดให้พลังงานถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แคลอรี่ และยังมีเกลือแร่ วิตามิน แคลเซียม และธาตุเหล็กสูงอีกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์ในการบำรุงโลหิต และยังเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคโลหิตจางด้วยนะครับ
I feel all alone.
ในส่วนสรรพคุณทางยาของลูกผักชีนั้น ช่วยทำให้เจริญอาหาร แก้อาการปวดท้อง แน่นท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ และช่วยขับลม ขับปัสสาวะได้ดี
Your smile still lingers in my mind.
สำหรับการนำลูกผักชีไปประกอบอาหารนั้น ควรนำมาคั่วและบดก่อน แล้วค่อยนำไปปรุงอาหาร เพราะวิธีการนี้จะทำให้ได้กลิ่นที่แท้จริงของลูกผักชี และทำให้อาหารนั้นมีกลิ่นหอมมากขึ้น นอกจากนี้ลูกผักชียังนิยมใช้แต่งกลิ่นอาหารเพื่อดับกลิ่นคาว โดยนิยมใช้ร่วมกับเมล็ดยี่หร่า
I remember, I remember your smile. Sometimes I lie awake at night. The pain in my heart I just can't fight.
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะอ์ สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ
You always talking about it.
ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has one what you need.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า แปด แปด หนึ่ง ศูนย์
ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮะบะตุสเซาดะฮ์ น้ำมันสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
กลับเข้ามาสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะมาลงมือปรุงอาหารกันแล้วนะครับกับเมนูในวันนี้ที่มีชื่อว่าเห็ดหอมยัดไส้นะครับเป็นชื่อที่ผมยังจินตนาการไม่ออกเลยนะครับ
ครับ ครับ
ว่าหน้าตาเขาจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้หน้าตาที่แท้จริงนะครับถามเชฟเชฟก็ยังไม่ยอมบอกนะฮะ
ครับ
แต่ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนเพจรายการ Menu sadah ของเราก็น่าจะเห็นภาพแล้วนะครับ ว่าหน้าตาออกมาเป็นอย่างไร
ครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้เรามารู้จักวัตถุดิบว่ามีอะไรกันบ้างครับ ให้เชฟแนะนำเลยครับ
ครับส่วนประกอบของเมนูนี้ก็จะมีน้ำซุปครับ
อ่าฮะครับผม
แล้วก็เนื้อไก่สับ
อือฮึ
กุ้งสับนะครับแล้วก็อันนี้เห็ดหอมเอาไปนึ่งหรือว่าเอาไปต้มก็ได้นะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็แครอท
อ่าฮะ
แครอทอันนี้ก็เอาเอาไปลวกก่อน
แครอทสดนะฮะเอาลวกโอ
ครับ
เคครับ
แล้วก็เกลือป่นนะครับพริกไทยป่นน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำมันงานะครับแล้วก็จะมีผงปรุงรสแล้วก็จะมีแป้งนะครับไปใช้แป้งสาลีก็ได้หรือว่าจะเป็นแป้งข้าวโพดแป้งมันก็ได้ครับ
ครับผม อืมครับและนี่ก็คือส่วนผสมและวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะใช้ปรุงเมนูในวันนี้นะครับ
ครับ
They say, oh, poor girl, you're so beautiful, you know.
It's a shame that you cover up your beauty so. She just smiles and graciously responds reassuringly. This beauty that I have is just a simple part of me. This body that I have, no stranger has a right to see. These long clothes, the shawl I wear, ensure my modesty.
ยังไงก่อนดี
ครับก่อนอื่นเราก็
ผมยังนึกไม่ออกเลยเนี่ยจะไปยัดตรงส่วนไหนของเห็ดนะเนี่ย
เราก็ เนื้อ
อันนี้อันนี้ต้องเป็นตัวไส้เขาแน่เลยใช่ไหมครับ ก็น่าจะเป็นไก่นะฮะ
นะครับ
แล้วก็ กุ้งสับ
กุ้งสับนะครับ พริกไทยป่นนะครับ
พริกไทยป่นเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็เกลือ เครื่องปรุงจริงๆก็ไม่ไม่มีอะไรมากเลยนะครับเชฟมีแค่เกลือแล้วก็
ใช่ครับ
จะเป็นผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะฮะ
ใช่ครับน้ำมันงา
ที่จะพิเศษนี่ก็น่าจะตรงนี้แหละฮะน้ำมันงา
ครับก็
น้ำมันงาเล็กเล็กน้อยนะครับเอา
ครับ
เอากลิ่นเขาเฉยๆใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
เราต้องต้องหมักไส้ไว้นานไหมครับหรือ สามารถทำได้เลย
ไม่นานครับทำได้เลย
ไม่นาน เพราะเขาเป็นเนื้อเนื้อสับใช่ไหมเชฟคือมัน
ใช่ครับ
มันง่าย
ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ครับทีนี้ยังไงต่อครับ นี่มาถึงตัวของเราเลยครับ
เห็ดหอมนะครับ เราก็
อย่าอย่าบอกนะว่าจะคว้านเห็ดหอมแล้วเอายัดไส้ไง
เอามาหุ้มเห็ดหอม
อ๋อ เอามาหุ้มเห็ดหอม
ครับ
คือยัดไส้เห็ดหอม
ครับ
เข้าใจละ เอาเลยครับ
ครับก็
หุ้มนี้
ก็เตรียมน้ำไว้ด้วยนะครับแล้วก็เอามือเอาจุ่มน้ำแล้วก็จะได้
ครับผม อ่าฮะ จะได้ไม่ติดมืออ๋อโอเคครับ
ไม่ติดมือนะครับ
เชฟเชฟสาธิตก่อนเลยเดี๋ยวผมจะลองตามนะฮะ
ครับ
อืม
ก็หุ้มไป นะครับ
ถึงว่าที่เชฟ เลือกมาใช้จะเป็นเห็ดหอมที่มีขนาดเล็กหน่อยนะฮะ
เล็กๆหน่อยนะครับ นะครับก็จะคล้ายๆลูกชิ้น
อ๋อ
นะครับ แต่เป็นไส้เห็ดหอม
อืม
นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราตั้งกระทะไว้เลยดีกว่า
เตรียมกระทะเลยนะครับ
ครับ แล้วก็เทน้ำซุปลงไปเลยครับ
เราจะใช้เป็นวิธีทอดหรือยังไงครับเชฟ
คล้ายๆการตุ๋นนะครับ
อ๋อไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ไม่ต้องครับ
อ๋อใช้เป็นน้ำซุปแทนนะฮะ
ครับ
นี่ก็เราก็เป็นน้ำซุปไก่ ซึ่งเราก็ได้มาจากเป็นผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะฮะ
ครับ
ง่ายๆเลยนะครับใส่ไปเลยนะครับ
ใส่ไปเลยครับ
บิสมิลลาห์
ครับพอน้ำซุปเดือดเราก็เอา
ครับผม
ใส่ลงไปนะครับ
อ๋อเอาลงไปเลยนะฮะ
ครับ
อ๋อตอนแรกพอมาเห็นเชฟปั้นผมก็เดาไปนะจินตนาการไปนะกะแบบอ๋อนี่เชฟต้องทอดแน่เลย บอกเชฟบอกให้ไปหยิบกระทะมาเอ๊ะก็มองหาน้ำมันอยู่นะ
ครับ น้ำมันไม่มี
ที่ไหนได้นี่ เชฟมีเซอร์ไพรส์ตลอดครับ อย่างนี้เขาเขาเรียกเป็นวิธีอะไรครับเชฟ จะต้มก็ไม่ใช่นะเพราะ เพราะเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ลงไปทั้งหมดนะฮะ เป็นรวนนะใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราเปลี่ยนเป็นนึ่งได้ไหมเชฟ
ได้ครับ
แต่ที่เราถ้าเราต้มกับน้ำซุปนี้เขาก็จะได้ รสชาติของน้ำซุปเนี่ยซึมเข้าไปข้างในด้วยนะเชฟ
ใช่ครับ
อืมแล้วแตงกวาเราไม่เห็นใส่เลยฮะ
แครอท
เออแคแครอทโทษทีครับ
นะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาใส่ลงไป รวมกับน้ำซุปเนี่ยครับ
อ๋อ ใส่ใส่ได้เลยไหมครับ
เดี๋ยวสักพัก
เราปั้นให้เสร็จกันนะฮะงั้นเดี๋ยวผมช่วยเชฟ
ครับ
ปั้นหน่อยนะครับ ผมล้างมือแล้วนะครับท่านผู้ชม บิสมิลลาห์
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Tiada Tuhan selain
ใส่ไปสักพักแป๊บเดียวนะเชฟ
ครับ
ไก่เขาก็เริ่มสุกแล้วนะฮะ
ใช่เราก็ใส่ แครอทลงไปเลย
ใส่ตัวแครอทไปแล้วนะฮะแครอทนี่เราก็ลวกมาแล้วนะครับบ้างนะฮะ
ใช่ครับ
นี่เราก็เอาลงไปในน้ำซุปของเราด้วยนะฮะ อันนี้เขาจะเป็นเมนูยังไงครับเชฟจะเป็นเมนูทานเล่นหรือว่าจะเป็นกับข้าวได้เลยนะฮะจัดหนักไปเลยได้นะฮะ
กับข้าวอะครับ
ตัวแครอทนี่ก็ ต้มไม่สุกเลยไหมครับเชฟ
มันสุกอยู่แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้
สุกอยู่แล้วนะฮะ อ๋อคือจะเอาให้ มีรสชาติของน้ำซุปด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งเมนูแปลกนะครับที่เชฟ เขาสรรหามานำเสนอมาฝากให้ผู้ชมนะครับครับนี่เราต้องมีปรุงอะไรเพิ่มไหมครับเชฟลิ
ครับเดี๋ยวก็ปรุงรสอีกทีนะครับแต่ว่า
อ๋อปรุงรสอีกทีนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
ครับก็
นี่ครับเชฟ
ผสมแป้งมันนะครับ
แป้งมันนะครับละลายน้ำ
ใช่ ละลายน้ำนะครับ
ก็แป้งมันก็เล็กน้อยนะครับประมาณหนึ่งช้อนชา
ครับใครอยากจะย่ายข้นแค่ไหนก็ตามสบายเลย นะครับ ครับแต่ว่าตอนนี้เราก็จะปรุงรสก่อนนะครับ
ปรุงรสนะฮะ
ครับ
เชฟก็ใช้เป็น เกลือนะฮะแล้วก็ผงปรุงรสไก่เล็กน้อยนะครับ
แล้ว
ก็น้ำมันงานะฮะ
เดี๋ยวคนเลยนะครับ
ครับผม ช่วงระหว่างที่คนนี่ก็พยายามเบามือหน่อยนะฮะเพราะกลัว
ใช่
ตัว ที่เราห่อ เห็ดหอม
ครับ
จะเละ
ก็
เป็นไงครับเชฟ
เสร็จแล้ว
ถูกใจยังครับ
ครับ
ถูกใจแล้วนะครับทีนี้มาก็เหลือขั้นตอนการจัดจานนะครับพร้อมเสิร์ฟครับเอาละครับทีนี้เราก็มาเตรียมจัดจานกันครับวันนี้เชฟก็เลือก
จัดจาน ครับ ครับ
ใช้จานเป็นทรง ยาวนะครับทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็มีเป็นพริก ที่แกะ สลักแช่น้ำไว้นะครับบานมาเป็นดอกสวยงามเอาละครับ
ครับ
ยังไงครับเชฟ เมนูที่เชฟอลิฟเสิร์ฟนี่ จัดจานต้องพิเศษทุกเมนูเลยนะครับ ทำอาหารอร่อยอร่อยนะครับแล้วก็เสริมด้วยกับการจัดจานนะ น่าทานขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับเชฟ
ใช่ครับ
บางครั้งอาจจะเป็นเมนูธรรมดานะฮะ แต่เอามาเสริมด้วยกับการจัดจาน ตัก ตัวน้ำราดไปเล็กน้อยนะฮะ นี่เชฟก็เตรียมไว้ ครับนี่ก็เห็นเชฟก็เตรียมเป็นต้นหอมนะครับ ซอยเล็กๆแต่เขาไม่ใช่ซอยเล็กๆธรรมดาจะมีเฉียงๆด้วยนะฮะ
ครับ
ดูความประณีตนะครับพิถีพิถันของเชฟอลิฟนะครับ ตอนแรกผมเห็น หอมผมนึกว่าคงแบบเอามาโรยอย่างนี้เลยนะ <laughs> นี่เชฟเลือกมาวางทีทีละใบทีละใบเลยนะฮะ
ครับ
เอาละครับเรียบร้อยนะครับเชฟ
ครับ
พร้อมเสิร์ฟครับกับเมนูที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูพิเศษนะครับสามารถที่จะทำทานได้เย็นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่ครับ
กับเมนูที่มีชื่อว่าอะไรนะครับเชฟ
เห็ดหอมยัดไส้ครับ
เห็ดหอมยัดไส้นะครับคือไส้ข้างในจะมีเห็ดหอมอยู่ข้างในนะครับเอาละครับในช่วงของซะดะอ์ชวนชิมผมจะมาพิสูจน์รสชาติของเมนูนี้กันครับ
Give thanks to Allah for the moon and the stars,
Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. Huwa Khaliquna, Huwa Raziquna, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah is
ช่วงสะดะ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหาร ฮาลาลคิทเช่น
You always talking about it.
หนองจอก
I guess doing good thing it's a habit.
น้ำดื่ม ศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน
Everybody has one right duty, just giving one, but you're telling everyone you meet.
ซีนอร์ บรรเทาอาการ นอนกรน งานแสดงมหกรรมสินค้าและอาหารนานาชาติ
Just giving one,
ไทเฟคเวิลด์ออฟฟู้ดเอเชียสองพันสิบ
you always talking about it.
สามยี่สิบ
Just giving one, I guess doing good thing is their habit.
สองถึงยี่สิบ หกพฤษภาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบหกณ
Just giving one, everybody has one right.
อิมแพ็คเมืองทองธานี
กลับเข้ามาสู่ช่วงสระชวนชิมนะครับ เมนูพิเศษอีกหนึ่งเมนูของรายการ Menu sadah ของเรานะครับเป็นเมนูที่เชฟอาริฟนั้นคัดสรรมานำเสนอนะครับ
ครับ
ชื่อเมนูว่าอะไรนะครับ
เห็ดหอมยัดไส้ครับ
เห็ดหอมยัดไส้นะครับ อีกหนึ่งเมนูพิเศษสำหรับคนพิเศษนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะลองทำกันดูได้นะครับแต่รสชาตินี่เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ท่านผู้ชมได้รับรู้กันนะครับ
ใช่ครับ
ขออนุญาตนะครับ แหมเชฟตกแต่งมานี่ ไม่กล้าทานเลยครับเสียดาย แต่ต้องชิมนะครับ บิสมิลลาห์ เวลาเราจิ้มลงไปนะครับ จะมีน้ำซุปใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
ซึมออกมาจากข้างในเลยนะฮะ นี่ผมจิ้มตัวแครอทมาด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ บิสมิลลาห์ อืม เดี๋ยวเชฟครับ ได้ชิมแล้วต้องบอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์เลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้ชิมอาหารเมนูพิเศษรสชาติอร่อยนะครับ เวลากัดเข้าไปเราจะเจอตัวน้ำเขาเรียกน้ำซอสน้ำน้ำซอสนะครับน้ำซอสที่เคลือบอยู่ข้างนอกนะครับ
ครับ
ก็จะมีรสชาติที่เชฟปรุงเข้าไปคือรสชาติกลมกล่อมและกลิ่นเขาจะคล้ายๆกับเขาเขาเรียกอะไรนะติ่มซำนะครับ จะได้กลิ่นของน้ำมันงานะ
น้ำมันงา
ครับ แล้วพอเรากัดเข้าไปเจอไส้ข้างในซึ่งเป็นไส้เห็ดหอมก็จะได้รสสัมผัสของเห็ดหอมรสชาติกำลังดีนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีตัดรสด้วยเป็นแครอทนะครับเพิ่มวิตามิน
ครับ
เอ ให้กับร่างกายนะครับ อีกหนึ่งเมนูครับที่อยากให้ท่านผู้ชมนั้นได้ลองทำแล้วก็ถ้าได้ทานเมนูดีแบบนี้ก็อย่าลืมชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ด้วยนะครับ ที่สำคัญถ้ามีโอกาสได้แบ่งปันให้เพื่อนบ้านได้ลองทานกันดูบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถแบ่งปันเข้ามาทางรายการ Menu sadah ก็ได้นะครับยังไงครับเชฟ
ก็ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ส่งเข้ามาทางแฟนเพจของเรานะครับรายการ Menu sadah นะครับ เราก็จะมีของขวัญจากร้านฟาริดาช็อปให้ด้วยนะครับส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ
ครับผมก็แบ่งปันความอร่อยให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นๆนะครับที่เห็น
ครับ
แล้วได้รับการยืนยันกับจากท่านผู้ชมแล้วก็อยากจะได้ลองทำกันดูบ้างนะครับอีกหนึ่งเมนูครับที่แนะนำสามารถดูรายการ
ครับ
ย้อนหลังขั้นตอนการทำย้อนหลังได้ที่ YouTube นะครับพิมพ์ค้นหาคำว่า Menu sadah นะครับในนั้นมีให้เลือกหลายเมนูเลยนะครับมีครบหมดเลยจะเป็นของคาวของหวานของว่างสามารถลองไปเลือกกันดูได้นะครับในเว็บไซต์
ครับ
YouTube นะครับมาถึงช่วงนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการนะครับที่ให้มีรายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องนะครับเป็นร้านอาหารมุสลิมสไตล์ขันโตกนะครับเสิร์ฟอาหารเป็นอาหารพื้นเมืองล้านนาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับร้านเขานี่ใหญ่โตอลังการมากเลยนะครับแล้วก็ตกแต่งเป็นสไตล์ย้อนยุคนะครับหวนรำลึกถึงวันวานนะครับมีของสะสมของเก่ามากมายให้นอกจากจะอิ่มอร่อยแล้วยังสามารถเพลิดเพลิน
ครับ
ในการเยี่ยมชมร้านเขาด้วยครับสามารถถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้นะครับใครที่ได้ไปที่จังหวัดเชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็อย่า
ครับ
ลืมแวะไปนะครับที่ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับ
ครับแล้วขอบคุณผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับผัดทอดหมักยำทำได้ ทุกเมนูเลยนะครับแล้วที่สำคัญก็มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับซื้อไปใช้เป็น เครื่องปรุงในการประกอบอาหารได้อย่างสบายใจนอกจากนั้นก็ยังมี มะนาวผงด้วยนะครับแล้วก็มีผงหมักไก่หมักเนื้อนุ่มนะครับกระเทียมพริกไทยนิวออร์ลีนส์นะครับลองเลือกหาดูกันได้ครับ
ครับเรียกได้ว่ามีหลายรสชาติเลย
ครับ
นะฮะสามารถซื้อติดครัวไปได้ครับกับผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับมาถึงข่าวประชาสัมพันธ์งานดีๆนะครับที่มุสลิมเราไม่ควรพลาดนะครับกับงานมหกรรมอาหารนานาชาติระดับโลกแห่งเอเชียหรือว่างานไทเฟกซ์ สองพันสิบสาม นะครับภายในงานนี้เขาก็จะรวบรวมอุตสาหกรรมการทำอาหารเทคโนโลยีการทำอาหารรวมไปถึงอาหารฮาลาลอาหารเพื่อสุขภาพนะครับก็มีอยู่ภายในงานนี้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่มีธุรกิจเกี่ยวกับการทำอาหารอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะต่อยอดธุรกิจของตัวเองก็ได้นะครับหรือท่านผู้ชมทั่วไปก็สามารถจะไปจับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารฮาลาลกลับมาทานที่บ้านก็ได้นะครับในงานไทเฟกนี้นะครับงานเขาจะมีขึ้นวันที่
ครับ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับงานดีๆแบบนี้จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหอการค้าไทยแล้วก็โคโลเมเซ่ครับ
ครับแล้วขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับเป็นผู้สนับสนุนครัวสวยๆแบบนี้นะครับ
ครัวที่เรียกได้ว่าน่ารักเลยทีเดียวนะครับตกแต่ง
ครับ
สบายๆนะครับกับทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทนะครับมาถึงอีกงานหนึ่งครับงานที่เรียกได้ว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ประจำปีอีกงานหนึ่งเลยนะครับที่เป็นงานของมุสลิมเราได้จัดขึ้นนะครับกับงานที่มีชื่อว่า
ครับ
Bangkok Halal นะครับหรือว่ามหกรรมฮาลาลกรุงเทพนะครับ
ครับ
งานนี้เขาใหญ่โตมากเลยนะครับจะมีบูธที่มาร่วมแสดงสินค้าร่วมออกร้านนะครับร่วมสร้างกิจกรรมในงานนี้ประมาณห้าร้อยกว่าบูธเลยทีเดียวนะครับเชฟแล้วก็อินชาอัลลอฮ์
ครับ
Menu sadah ของเราก็จะไปมีกิจกรรมดีๆในงานนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะได้เจอกับเราสองคนนะครับ
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
เราสองคนก็จะได้เจอกับท่านผู้ชม เจอกันแบบเรียกได้ว่าไม่ต้องมีจอโทรทัศน์มาขวางกั้นนะครับ ก็จะได้พูดคุย ถ้าใครอยากจะได้สูตรเมนู หรืออยากได้เทคนิคดีๆ ในการทำอาหารก็สามารถพูดคุยกับเชฟอลิฟได้โดยตรงนะครับ
ครับ
และก็ที่สำคัญเราก็จะมีกิจกรรมดีๆไปฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ และท่านผู้ชมก็สามารถที่จะแนะนำนะฮะกิจกรรมเข้ามาได้นะครับที่แฟนเพจ Menu sadah เราก็จะคัดเลือกนะเมนูที่แบบคิดว่าทำได้จริงนะ
ครับ
มานำเสนอกับท่านในงานนี้นะครับ งานนี้เขาก็จะจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่นะครับเชฟ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ
ครับสามวันสามคืนเต็มๆเลยนะครับ พบกับเราได้ในงานนี้เลยนะครับ
ครับ
รายการ Menu sadah ของเรา
ครับ
ช่วงท้ายแล้วนะครับ ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกับเราเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลาดีๆแบบนี้ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับ ในตอนต่อไปเชฟอลิฟจะสรรหาเมนูอะไรนั้นต้องติดตามนะครับ
ครับ
วันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.